มาครับทุกคน ข้าวเที่ยงกันเด้อ กินข้าวเที่ยงกับปลา เด้อพี่น้อง ปลาราดพริกเด้อแซ่บหลาย ตอนใหญ่ๆ ตอนใหญ่ๆต้มกระแซบเด้อต้ม ต้มยำกระแซบ แล้วแต่ผู้ใดมีเวลา ค่อยมีเวลาก็กินจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ยกินง่ายๆเนาะพี่น้อง กินง่ายๆอยู่ง่ายกินง่ายครับผม ราดข้าวให้ท่วมเลย แซ่บหลายเลียฮอดมือ กับข้าวเด้อพี่น้องข้าวยามเที่ยง แซ่บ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  ใส่ตอนใหญ่ๆจั่งซี้ กินเผ็ดบ่ได้นำเขา เพราะว่ากินเผ็ดมันเฒ่า มันเฒ่าไวก็เลยบ่กินเผ็ดดอก มันเฒ่าแล้วกินเผ็ดบ่ได้พี่น้อง อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เถาะ กินเผ็ดบ่ได้คือผู้บ่าวผู้สาวเขาดอก คันบ่เชื่อก็ลองเบิ่ง แซ่บๆเด้อสิเบิดจานแล้ว แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้อง มาแต่เมื่อยๆหยังก็กินได้หมดแหละพี่น้องเอ้ย มาแต่เมื่อยๆอิหยังก็กินได้ เบิดแล้ว แซ่บๆครับ